วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ สามสิบ สองทับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามการดำเนินงานด้านต่างๆ อาทิ การจัดตั้งสำนักวิชาเกษตรนวัตให้เป็นหน่วยงานระดับส่วนงาน คณะ และการเปิดหลักสูตรปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต หรือวทบ สาขาเทคโนโลยีเกษตรนวัต โดยบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาจะเป็นเกษตรกรแนวใหม่ที่มีทักษะด้านเทคโนโลยีและการจัดการ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่สอง กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จัดการเรียนการสอนในรูปแบบเรียนคู่งาน งานคู่เรียน บูรณาการการเรียนในชั้นเรียนร่วมกับการฝึกงานในสถานประกอบการ มุ่งเน้นพัฒนาองค์ความรู้ ทักษะ จริยธรรม และคุณลักษณะของผู้เรียนให้สำเร็จการศึกษา ออกไปเป็นบัณฑิตที่มีสมรรถนะ เหมาะแก่การทำงานและการประกอบการ มีความสามารถคิดวิเคราะห์ พัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสำหรับโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในปัจจุบันและอนาคต ปัจจุบันสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช จำนวน สิบ สาขาวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส จำนวน สิบสอง สาขาวิชา และระดับปริญญาตรีจำนวน ห้า หลักสูตรใน สาม คณะ ได้แก่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะบริหารธุรกิจ และคณะเทคโนโลยีดิจิทัล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนเปิดหลักสูตรใหม่ระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีเกษตรนวัตเพิ่มอีกหนึ่งหลักสูตร